สลีสลีสัจจดีอัจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสลีสุภจยมังคละ คาถาอันประเสริฐตุลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายอาทิกันโตปีเก่าก็ล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้ว ก็มาฮอดมาถึงในที่คากาละวันนี้ยามนี้ตนตัวแห่งผู้ข้าทั้งหลาย ก็มีคณะอาจารย์ เจ้าหน้าที่แม่บ้านคนสวนกูคนก็บ่ละเสียยังหีพร้อมนำมายังมัทุสิทธาบุปผาลาจาดวงดอกเข้าดอกดอกไม้ลำเตียนน้ำสุขันโทตะกาตั้งลายมวลผงวินิมาปมัตตะสงนาและอันเตียวไปมาโดยอิริยาปถะตั้งสี่ดังอันก็ดี แม้นว่าได้ล่วงเกินด้วยกายจักกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมแต่ขออย่าให้เป็นกรรมมันแก่กากรรมมันจัก ห้ามเสียยังสักกะโมกะหนทางอันจักไปไปนาเก่าคือว่าเมืองฟ้าและเนรปานจุงจักมีเตียงแต่ดีหลี มีคนช่วยตั้งหลังจิมเนอร์หลังจากที่เขา ได้มอบให้อาจารย์เรียบร้อยแล้วมีคนช่วยยกไปข้างๆมันกำ ครับ
พิเศษอาจารย์ดีใจที่ว่าทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันมาจัดในร่ม โพล่มไทรของเราซึ่งเรา บอกว่ามันจะงามหรือขนาดนี้ในที่สุดคณะอาจารย์อยากจะมาจัดข้างนอก ยังความประทับใจให้ผมเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ ขอขอบคุณคณะอาจารย์ ผู้บริหารพวกเขาชาวแลมเทคทุกท่าน ที่ได้มีน้ำใจไมตรี ร่วมกันจัดงานรดน้ำดำหัวตามประเพณี มาขอขมาลาโทษมาขอพร มีสิ่งอละอันพันละน้อย สวยงามด้วยดอกไม้ ขนม บักเป้าผลไม้ ดอกไม้ธูปเทียนสุคนโถโตตะกะทั้งหลาย ซึ่งจัดได้เป็นที่ประทับใจ สวยงามยิ่งนัก มาเตภวะตวันตลาโย สุขีตีคายุโกภวะอภิวา ธนสี นิสานิจัง พุทธาปัจจยิโน จัตตโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลังเชิญ